ใช้โทรศัพท์
Hello, you have a tickets this way.
ไม่ต้องไปคุยกับมัน เดี๋ยวดูดิ เนี่ยคอลเลกชันแรกของวาติกันเว้ย
อะไร
นี่นะหรือ นี่ไงคุณราฟาเอลเขาเรียกฉันแล้วคุณราฟาเอล คนเยอะมากเลยอ่ะ เมาคนไม่ไหวละ คาดว่าอยู่ห้องนี้นานหน่อยถ้าใครชอบภูมิศาสตร์
ฉันมาทำอะไรที่นี่
Hello from Rome นะคะ mission คือไม่เลิศแล้วเหมือนรู้สึกว่าเป็นผู้ประสบภัยท่านหนึ่ง
ใช่
ซื้อตั๋วมาแล้วในราคา3 ยูโร100 ชั่วโมงใช่ป่ะ เอ้ย100 นาทีเหรอ
ใช่100 นาที
100 นาที แล้วก็เห็นสภาพรถไฟแล้วคือรู้สึกเป็นผู้ประสบภัยท่านหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะนั่ง Uber แทนนะคะสกปรกแล้วก็มีกลิ่นฉี่ด้วยอ่ะ ไม่ไหวจริงๆ ติดแกรมบ้านเมืองนี้คือไม่สะอาดเลย ไม่ชอบเลยอ่ะ ตั้งแต่ที่ไปมา
ใช่
bye bye 3 ยูโร สกปรกมาก น่ากลัวด้วยเออเหมือนจะโดนขโมยตลอดเวลา คนก็จับจ้องไง หัวดำสองคนอะไปแล้วค่ะ
bye bye
bye bye
เนี่ยมันเขียนป้ายอยู่ เรากำลังไปประเทศวาติกัน
วาติกันเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลกเลย เป็นศูนย์กลางศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิก เป็นที่ประจำของพระสันตะปาปาอีกด้วยนะคะ เราก็ต้องไปที่พิพิธภัณฑ์วาติกัน แล้วก็ซิสตินชาเปล
เห็นใน map อะเห็นมันเล็กมาก เห็นที่นี่เล็กมากจนเขาเขียนว่า Vatican City อะไม่ได้เขียน country อะ
และเมื่อเรามาถึงนะ สิ่งที่เราพลาดไม่ได้เลยคือมาดู Masterpiece ของ Michelangelo มัน
เจโร
Masterpiece ยังไงรู้ไหม เขาทำนั่งร้านส่วนตัวเพื่อทำการนอนวาด แล้วไม่ได้วาด canvas ธรรมดา เป็นการวาดปูนที่เปียก Michelangelo ต้องวาดบนปูนเปียก ห้ามรอให้ปูนแห้งอะ
ทำไมอะ
เพราะว่าถ้ารอให้ปูนแห้งคือมันจะแก้ไขไม่ได้อีกเลย
มันรูปมันแห้งเลยอะสีเขาใช้สีอะไร
น่าจะใช้สีจากธรรมชาตินะ
หรือว่า Faber-Castell
ขี้มูกไหลเลยอะ Faber-Castell นั่นแหละ
มีเสื้อที่มันเขาจะเรียกวาดไว้จะเห็นของจริงแหละ
และนั่นก็คือ The Creation of Adam นั่นเอง
โอ้ดีเต็มต่อแถวเต็มเลยอะ
อุ้ยคนเยอะมากอ่ะ โหนึกว่ากำแพงเมืองจีน
โอ้โหเดี๋ยวต้องตอบมาเนี่ย
ไม่แน่ใจอ่ะ ตรงนี้หรือเปล่าอ่ะ
อยู่อเมริกัน
เออ ใช่ อันนี้แหละถึงละ
Thank you.
Thank you โอ๊ยมาถึงแล้วนะคะ ดีนะที่จองมาก่อน เพราะว่าคือ คนต่อแถวโคตรเยอะเลยอะนี่ต่อแถวอะไรกันเนี่ย มาถึงของจริงแล้วเหรอ
ใช่
Vatican Museum here I come
แล้วเธอเอาบัตรอะไรยัง
บัตรอะไรอะ
ต้องใช้บัตรอะไรเข้าบัตร
ใช้โทรศัพท์
Hello, you have a tickets this way.
ไม่ต้องไปคุยกับมัน เข้าไปดูรูปภาพที่เราอยากเห็นของจริงนะคะ ที่เรารู้จักนะ บางอย่างเราก็ไม่รู้จัก จองตั๋วมาเรียบร้อย ได้ข่าวว่าจองยากหรอ นี่ก็จองได้จ้า
เมื่อกี้เขาตรวจพาสปอร์ตกับตั๋วให้ชื่อตรงกันนะครับ
ค่อนข้างเข้มงวดเนาะ
ไม่ ทำไมมันไม่มีอะไรเลยเธอก็เอาพาสปอร์ตยื่นให้เขาแล้วเข้มงวดไงอ่ะ
มันก็เข้มงวดไงเวลาจองตั๋วมันไม่
เฮ้ยเข้าไปต้องไปตรวจพวกไอ้ของอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
เออ มันทำไมมันเข้มงวดแล้วแหละแล้วว่า
ก็มันเข้าประเทศอ่ะ
1 นาทีก่อนเห็นไมเคิลแองเจโลของจริง <laughs> 1 นาทีนะครับ อันนี้ความรู้สึก1 นาทีก่อนเห็นผลงานของไมเคิลแองเจโลของจริงนะครับ นี่คือความฝันของเด็กคนหนึ่งที่เขาอยากมาเห็นไมเคิลแองเจโลนะครับ ความฝันสูงสุดของเขา <laughs> เป็นความฝันสูงสุดของเขา อุ้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มันต้องเดินไปตรงไหนวะ ฮะ คุณไมเคิลแองเจโลช่วยนำทางให้ดิฉันหน่อยได้ไหมคะ
ผมไม่รู้ครับผมมาครั้งแรก
เฮ้ยคนนี้หน้าเหมือนเธอเลยอะ
บาท
<laughs> เขาไปดูอะไรกันนะคะ ที่รัก ที่รักดูดิ
อืม
นี่
มีเท้าด้วย
นี่นะ เนี่ย คอลเลกชันแรกของบอติก้านะเว้ย
แกแรงเกิน
<laughs> มันเรียกว่าอะไร coffin เหรอ อันเนี้ย
Sarcophagus
แปลว่าอะไร เธอชอบไม่ใช่เหรอ เธอเล่าเรื่องอียิปต์ให้เราฟังหน่อย
อ๋อเขาจะเอาขนบจากก็คือเขาจะเอาอะไรวะแต่ละอย่างใส่เข้าไปในไหเหมือนโหลอะแล้วมีรูปสัตว์ถ้ามีสัตว์อะไรหัวอะไรสัตว์นั้นก็จะเป็นสัตว์ของตัวนั้นตรงนั้นน่ะผมมันมีแบบเกณฑ์ที่เราผ่าน
มีเหรอ
น่าจะมีนะ
มีเหรอ
น่าจะนี้นะ
อันนี้เหรอ
บางครั้งก็เป็นหัวนกบางครั้งก็เป็นหัวแบบสัตว์อะไรทุกอย่างชิ้นส่วนใส่เข้าไปพวกคิดนี่ป่ะก็จะไม่ผิดนะตอนเรียนอยู่ตั้งนานเลย
ใช่ มันคือเมดูซ่า ชาวกรีกนะ ดูทรง
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
ไม่ได้
น้ำมันดอแน่เลยว่ะ น้ำมันดออะ
เรียนอยู่ข้างในเลย
น้ำมันดอเหรอ ก็อยู่ในห้องที่เรียกว่า The Map
The map ก็คือหรือว่าแผนที่
The Map ห้องของแผนที่นะคะ สมัยก่อนเขาก็ให้คน paint ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นใคร ใคร paint ใครชอบวิชาภูมิศาสตร์นะคะ
คนละเรื่องอะไร
คาดว่า
ข้างบนสวยมาก
อยู่ห้องนี้นานหน่อยถ้าใครชอบภูมิศาสตร์ นะคะ สวยมาก แล้วตอนนี้ก็คือยังหาคุณราฟาเอลไม่เจอ
ก็มารูปภาพ
โอ๊ย ไหนราฟาเอลอ่ะ คุณราฟาเอลอยู่ไหน
มา ก็รูปภาพมาแล้วไง
คุณราฟาเอลอยู่ที่ไหนคะ
โอ้
ตามหามานานมากแล้วอ่ะ คุณราฟาเอล
ราฟาเอลนาดาลเหรอ
ราฟาเอลนะสิ นี่คือรูปอะไร ไม่รู้ ไม่ทราบ ไม่ทราบจริงๆ มันคือรูปอะไร ใหญ่มาก ไปเลยลูกไปเลย ที่ต่อไปที่เราจะเข้าไปนะนั่นก็คือโบสถ์น้อยซิสทีนนั่นเอง คนเยอะมากเลยอ่ะ เมาคนไม่ไหวละนี่นะหรือ นี่ไงคุณราฟาเอลเขาเรียกฉันแล้วคุณราฟาเอล คุณราฟาเอลเขาบอกว่ามาทางนี้มาทางนี้ มาถึงแล้ว The School of Athens
ภาพนี้ก็คือ The School of Athens อยู่ใน Vatican Museum ในโซนซิสทีนชาเปล ถูกสร้างขึ้นระหว่างปี คศ 1509 ถึง 1511 เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่สร้างขึ้นโดยราฟาเอล เป็นจิตรกรคนสำคัญในยุคเรเนซองส์ของอิตาลี ภาพเฟรสโกชิ้นนี้เป็นสัญลักษณ์ของการรวบรวมความรู้ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และนักปรัชญา โดยที่เขานำบุคคลสำคัญในยุคโลกโบราณมารวมกัน เช่นนักคณิตศาสตร์อย่างพีทาโกรัส อริสโตเติล และกิมมิคก็คือราฟาเอลใส่ตัวเองไปในรูปภาพนี้ด้วย ใครรู้ว่าอยู่ตรงไหนเม้นต์มาหน่อย
และนี่ก็คือ1 นาทีก่อนที่เราจะเห็นภาพไมเคิลแองเจโล
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหมอะ ตื่นเต้นอยู่นะ
ร้อน
ร้อนเหมือนกัน แพนมาดีๆนะ ใครจะมาเนี่ย คนโคตรเยอะเลยอะ
ไม่ถ่าย location นี้ไง
ไม่ทำงานทำการกันเหรอ
ไม่รู้